ฟันใครหลุด
ที่
ฟันหลอใคร
ห้า
ใครหรอ
ทีม
ใครหรอ
กองกองทีม
ของภีมก็หรอ
กองกว่า หาม
ฟันหรอ
โอ้ เฮ้
เป็นอะไรฟันหรอ เป็นอะไร ไม่แปรงฟันเหรอ
ไม่เป็น
ทำไมไม่แปรง
ไม่เอา
ไม่เอา
น้องกันนะ
ไม่แปรงมันก็หลอเลยสิ
นี่ น้อง กล้า
เอานับหนึ่งดูสิ ถึงสิบไหม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบ
เก่งจังเลย เย้ หายเจ็บท้องหรือยัง
ไม่จับห้อง
ไปกินข้าวไหม
ไม่กิน
ทำไมไม่กิน
ดินเธอหนู
กินขนม
ใช่แหละ
ใช่แหละ
กินส้ม
กินส้ม มันมืดแล้วจะไปซื้อที่ไหน ส้ม ง่วงนอนหรือยัง ง่วงหรือยัง
ว่าง
ง่วง ง่วงก็นอน นอนไหม ปิดไฟไหม
ไม่ ใช่นะ
คิดถึงใคร
คิดถึง
คิดถึงใคร
คุณแม่
แม่ไหน
คิดถึงแม่
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อ หนอม
ชื่อหนม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่